ดิฉันนะคะนางสาวโสรัตยาบัวชุมนะคะคราวก่อนนี้เป็นผู้ใหญ่บ้านแต่คราวนี้กลับมา
จับเนื้อไม่ได้เลย
ก็เป็นกำนันนะคะ กำนันไม่ใช่ภรรยานะเป็นกำนันจริงๆเนาะซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าถามว่าหลังจากที่เรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับอาจารย์นะคะหลังจากนั้นเราได้กระบวนการได้ความคิดกลับไปสิ่งที่ทำอันดับแรกคือเราไปเปลี่ยนแปลงก็คือ change คือเปลี่ยนแปลงอะไรเรามีในเรื่องของเชียงดาซึ่งเป็นผักพื้นบ้านและมีอยู่ในท้องถิ่นอยู่แล้วซึ่งเมื่อก่อนในหมู่บ้านมีแค่5ต้นนะแต่ปัจจุบันนี้เราสามารถทำขยายได้ 7,000 ต้นแล้วเรานำแนวความคิดของอาจารย์ไปปรากฏเชียงดาของเราเนี่ยทำยังไงให้มันแตกต่าง ก็เลยไป พอดีโชคดีมีโครงการ1ตำบล คราวที่แล้ว1ตำบล1มหาลัยมหาลัยเชียงใหม่เข้ามาทางเราเราก็เลยไปทำกระบวนการเรียนรู้คือเอาเชียงดาไปทำกระบวนการที่ทำให้เกิดนอกจากว่าสามารถลดเบาหวานความดันไขมันละแต่ของเราไปทำกระบวนการให้เกิดเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงที่สุดเป็นเจ้าแรกของประเทศไทยขอเสียงตบมือด้วยค่ะ พยายามอินเหลือเกิน <laughs> จากนั้นนะตัวนี้เป็นตัวขายเวลาเราไปที่อื่นก็คือเราสามารถมีกระบวนการซึ่งมีผลทางวิจัยที่ของทางมหาลัยเป็นการ certificate ว่าเราเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวที่สามารถนำเชียงดาตัวนี้แต่ทำผ่านกระบวนการที่ทำให้เกิดสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงที่สุดในประเทศไทยและเป็นเจ้าเดียวของโลกตอนนี้เราอยู่กระบวนการคือการจดสิทธิบัตร แล้วเราเอาตัวนี้เป็นตัวขายตอนนี้นะคะมี หลายที่นะล่าสุดคืออาทิตย์ก่อนจะมีจังหวัดตรังนะอบต.นายงใต้เขามาดูงานทุกเดือนนี้จะมี ทาง จังหวัดต่างๆมาดูงานซึ่งเขามาดูงานเราบอกว่าเราจะบอกเขาในเรื่อง สอนเขาในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงด้านการบริหารจัดการแต่ในส่วนของเชียงดาที่ทำยังไงให้มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงที่สุดนี่คือความลับค่ะเพราะอาจารย์ได้บอกว่าไม่งั้นเราจะขายไม่ได้ฉะนั้นตัวนี้เราเอาเป็นจุดขายและเราสอนเขาเรื่องกระบวนการความคิดที่อาจารย์เคยบอกเราก็กระบวนการตัวนี้สอนให้กับทางคนอื่นที่มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เราให้แนวความคิดเขาและเขากลับไปใช้ในบริบทของเขาในสิ่งที่เขามีนะพื้นถิ่นของเขามีอะไรให้เขาใช้ของเขาให้มีดีแต่ทำยังไงให้มันแตกต่างและก็รักษาความลับตัวนี้ไว้เพื่อเขาจะได้มีผลกับทางธุรกิจในข้างหน้าแบบยาวไกลเราก็ทำกระบวนการนี้ตอนนี้เราทำในเรื่องของหลังจากที่เชียงดาตัวนี้โตละตอนนี้เป็นเรื่องของกะละแมในเรื่องของข้าวเราก็จะเอาองค์ความรู้ตัวนี้ก็คือหลังจากกลุ่มของเราด้วยความที่เราเป็นกำนันนะเราจะมองอย่างเดียวไม่ได้เราก็จะสร้างกลุ่มแต่ละกลุ่มให้เติบโตแล้วเราก็จะเอาคือเหมือนกับว่าเอาประสบการณ์จากที่เราได้จากอาจารย์ทำเชียงดาให้มันรุ่งและดังระดับประเทศเราก็จะตัวนี้ไปคล้ายๆเหมือนกันเหมือน Xerox Copy Cloning อีกอันหนึ่งแต่เปลี่ยน Product แล้วเราก็เติมนวัตกรรมไปไม่ให้เหมือนคนอื่นแล้วก็ cloning copy คือเอาประสบการณ์ที่เรามีอย่างเงี้ยมันจะง่ายค่ะ
แล้วก็
หลังจากที่เราทำปรากฏว่า เพิ่งได้รับทางกปรได้คัดเลือกของทางหมู่บ้านเป็นศูนย์เรียนรู้ระดับประเทศของในหลวงรัชกาลที่ 9 โครงการพระราชดำริเป็นแหล่งที่ 80 เพิ่งได้รับโล่กับใบเกียรติบัตรค่ะและอย่างที่อาจารย์บอกว่ารางวัลต่างๆเป็นตัวล่อใช่ค่ะเป็นตัวล่อได้รับรางวัลเยอะมากทั้งระดับประเทศระดับจังหวัดหรืออะไรแต่ตัวเนี้ยเป็นตัวล่อคนอื่นให้เข้ามาดูเรื่องการบริหารจัดการเรากลายเป็นว่าเราก็เลยมีชื่อเสียงและเราสามารถที่ทำให้เชียงดาเราเติบโตได้ตอนนี้เชียงดาบ้านแม่กำนันไม่ขายเป็นต้นนะคะไม่คิดเหมือนคนอื่นต้นหนึ่ง10 บาท30 บาทแต่กำนันขายเป็นเม็ดค่ะ เป็นเม็ดคืออะไรฝักหนึ่งเนี่ยมันมีอยู่ 1,200 กว่าเม็ด แม่กำนันขายก็คือเม็ดละบาท แล้วเวลาใส่ซองขาย10 ซอง10 เม็ด10 บาท100 ซอง100 บาทแพ็คง่ายคือคิดให้แตกต่างคนอื่นกว่าจะหิ้วไปลำบากแต่เราขายเป็นเมล็ดต้นหนึ่งเนี่ย30 บาทเราต้องเสียค่าปุ๋ยเสียค่าปุ๋ยค่าคนค่าดูแลค่าถุงกว่าจะฟูมฟักแต่เราขายเป็นเม็ดค่ะปรากฏว่ามีคนสั่งจองเราต้องรอเมล็ดแก่แล้วเราค่อยส่งไปมีคนสนใจจากเราเยอะเพราะว่าเขามาดูงานที่เราแล้วเขามั่นใจว่าของเราเนี่ยของจริงของแท้อันนี้คือกระบวนการที่เราเอาไปคิดและเราทำยังไงให้มันเติบโตแล้วก็เอาชื่อเสียงตรงนี้ที่เราได้รับรางวัลต่างๆมาแปลเป็นมูลค่าทำให้ เราอยู่ในสังคมธุรกิจแบบมีการแบบ มีความน่าเชื่อถือและที่สำคัญเราสามารถดำเนินการต่างๆได้ด้วยกระบวนการวิธีการอาจารย์ความลับอยู่กับเราใครอยากจะได้เชียงดาต้องมาที่เราใครอยากจะสุขภาพดีและมีนวัตกรรมต้องมาที่ป่าสักน้อยค่ะอันนี้เป็นจุดขายต้องขอขอบคุณอาจารย์สำหรับกระบวนการเรียนรู้นะคะขอบคุณค่ะ